สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่จะ ให้ทุกท่านไปกราบไหว้สักการะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ก็คือวัดบางกุ้งนะฮะขอพรเรื่องอะไรวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาที่มีอายุราว สองร้อยห้าสิบแปด ปีนะครับ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากตลาดน้ำอัมพวานะครับ จังหวัดสมุทรสงครามกลายเป็นจุดปลายทาง ของสายมูทั้งหลายนะฮะทั่วประเทศเลยนะครับ หลังจากมีข่าวคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะจากการมาไหว้ขอพรที่วัดแห่งนี้นะครับ ภายในวัดยังมีโบสถ์ปรกโพนะครับ เป็นสถานที่ประดิษฐานของพ่อนินมณีนะครับ ที่ผู้ศรัทธาจากทุกสารทิศเดินทางมากราบไหว้สักการะอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วัดบางกุ้งนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ที่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในปีพศสองพันสามร้อยแปด นะครับ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายในปัจจุบันตั้งอยู่ตำบลบางกุ้ง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ไม่ไกลจากตลาดน้ำอัมพวามากนัก หากใครที่ไปตลาดน้ำอัมพวาก็สามารถใช้บริการเรือท่องเที่ยวเพื่อไปท่าน้ำวัดบางกุ้งได้เช่นกันนะครับ ตามประวัตินะครับของวัดบางกุ้งเล่ากันว่าสมัยที่กองทัพพม่ายกมาตีกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระเจ้าเอกทัตโปรดเกล้าให้ยกกองทัพเรือมาตั้งค่ายและสร้างกำแพงป้องกันข้าศึกเรียกว่าค่ายบางกุ้งนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวปัจจุบันมีถนนตัดผ่านนะครับ ภายในวัดบางกุ้งยังมีโบสถ์ปกโพที่กลายเป็นสถานที่อันซีนของประเทศไทย เนื่องจากมีต้นโพและรากไม้ปกคลุมนะฮะ ก็ชมบรรยากาศกันภายในนะครับ
ใครที่มากราบไหว้ท่านก็จะมีไก่มา ถวายท่านที่
สมเด็จพระเจ้าตาก
พระเจ้าตากสินมหาราช
ปืนนึงของแท้หรือเปล่า
ปูนใหญ่ พระเจ้าตากสิน
ไม่ธรรมดานะสมัยก่อนก็มีแผงโซลาร์เซลล์ใช้นะ เทียนไก่ถวายพระเจ้าตาก
ไก่ก็มีใครที่ว่ามา ก็ มาบูชาไก่ถวายพระเจ้าตากสินได้เนี่ย ไอ้บางกุ้ง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ไม่ธรรมดาหนูนะมีสมัยก่อนนะมีแผงโซลาร์เซลล์เห็นไหมดูนะบนหลังคาเนี่ย เป็นไฟจานบินอย่างดีเลยนะ ใครบอกว่าไฟโซลาร์เซลล์เพิ่งมีมีมาตั้งนานแล้ว
เหมือน ตั้งสมัยพระเจ้าตากสินนะ จะมีหลวงพ่อนิลมณีอยู่ในโบสถ์
เข้าไปไหมล่ะ
เข้าได้
ร้อนไหม สุดรวมโลกนี้เจ้า ขอรองเท้า
มีทหารเฝ้าอยู่หน้าโบสถ์ เฝ้าหลวงพ่อนิลมณี
นี่ระวังมีบาดมือใช่
ทหาร ปกโพ
โอ้ย
เป็นโบสถ์เป็นโบสถ์เก่าโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์
มันตัดแต่งไปมั้ง
อืม
มีรอยตัดแต่ง
หลวงพ่อนิลมณี
ข้างในห้ามถ่าย
ถ่ายข้างในข้างในห้ามถ่ายป่ะครับ
ใช่ครับพี่ถ่ายได้เฉพาะตรงนี้เลยครับหลังแผงเหล็กเนี่ยแล้วก็
รอบรอบ
ด้านใน
รอบรอบ
รอบๆได้หมดพี่รอบๆตาม
แต่ในโบสถ์นี่ไม่ได้นะ
ในโบสถ์
ครับผม
หน้าประตูโบสถ์นั่นนะครับ
ภายในโบสถ์จะไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะครับ เราสามารถถ่ายบริเวณด้านหน้านะครับของตัวโบสถ์ได้นะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นสักขีพยานนะครับว่าเราได้มากราบไหว้สักการะบูชานะครับ สำหรับการขอพร ในวัดบางกุ้งนะฮะ ไปวัดบางกุ้งนะฮะนิยมขอพรเรื่องอะไรนะฮะขอพรหลวงพ่อนิลมณีโบสถ์ปรกโพนะฮะวัดบางกุ้งนะฮะซึ่งก็เป็นการไหว้ขอขมากรรมต่อหน้าพระพุทธรูปหลวงพ่อนิลมณีแก้ดวงตกเสริมชะตาชีวิตเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตขอพรศาลนางไม้เจ้า เจ้าจอมวัดบางกุ้งนะฮะขอพรเรื่องโชคลาภร่ำรวยเงินทองรวมถึงบนบานของานให้ประสบความสำเร็จดังหวังหากเป็นไปตามที่ขอนิยมกลับมาแก้บนด้วยข้าวต้มมัดนะครับ อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากนะครับตั้งอยู่ไม่ห่างจากวัดบางกุ้งมากนักหลายท่านขอพรนะฮะไปขอพรเพื่อที่จะค้าขายได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ปลดหนี้ปลดสินนะฮะแก้บนด้วยข้าวต้มมัดและไข่ต้มนะครับ
ม้าพระเจ้าตากสินก็มี ช้าง เขาเรียกอะไรนั่งออกรบยุทธหัตถี
มีทหาร จีนเลย
ทหารรักษาพระองค์
วัดบางกุ้งเปิดเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแต่ในช่วงส่วนของการเข้าไปสักการะหลวงพ่อนิลมณีภายในโบสถ์ปกโพสามารถเข้าไปได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับใครมีเวลานะฮะก็ไปกราบไหว้ขอพรกันได้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ